สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับผม วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเลส นะครับหลวงพ่อพัฒน์ นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่น รวยเลื่อนขั้นนะครับรวยเลื่อนขั้น หนัก2 บาทนะครับ เป็นรุ่นนะครับลงยาทุกเส้นเล่นนี้เป็น ลุ้นนะครับ ลุ้นและยงลงยาเขียวแดงสวยดีนะครับผม ขนาดก็กำลังไม่ใหญ่มากนะครับกำลังดี นะครับสำหรับคนข้อมือไม่ใหญ่หรือสำหรับ นะครับสำหรับสาวๆผู้หญิงเนี่ยใช้ดีเลยนะฮะ มาพร้อมกล่อง นี่มีกล่องมาด้วย นะครับกล่องเลสรวยขั้น ให้ชมหลายๆมุม นี่นะครับ มีหมายเลขการปลอมแปลง เพราะว่าบอกไม่ได้อนาคตอาจจะมีการปลอมแปลง ทำคล้ายๆกับของหลวงพ่อรวย นะครับเหมือนกับ หลวงพ่อรวยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพิมพ์คล้ายๆกันเลย ซึ่งตอนนี้หาแพงหายากมากแพงมากนะครับผม พิมพ์ทรงคล้ายกันเลย สวยเหมือนกันนะฮะหน้าตาสวย ทีนี้หลวงพ่อรวยเนี่ยปัจจุบันหาไม่ไหวแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วนะฮะ เมื่อก่อนผมไปเอายังต้องเป็นจองบางทีไปค้างคืนไม่ได้วันนี้ต้องไปรอพรุ่งนี้ใบจองหมดอะไรเงี้ย แต่นี้ยังพอเช่าหาได้นะครับสวยสดก็งามกันต่อไปแพงแน่นอนครับ ดูแล้วแพงแน่นอน มีสัญลักษณ์ทางซ้ายเป็นพระสยศนะครับก็เข้ากับบรรยากาศตอนนี้นะครับท่านได้รับพระราชทานธรรมศักดิ์นะครับเป็นท่านเจ้าคุณ นะครับพระราชมงคล นะครับวัชราจารย์นะครับทางขวาก็เป็นไก่ก็ทำหากิน ในเรื่องทำมาค้าขาย นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆ มีกล่องมาด้วย ช่วงนี้ยังไม่มีของเก๊ออกมานะฮะแต่ระยะยาวเพราะเพิ่งออกมาไม่กี่วัน แต่ระยะยาวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเก๊ออกมาไหม นะครับเพราะว่า นะครับหลวงพ่อพัฒน์นี่ท่านก็พระประสบการณ์เยอะเหมือนหลวงพ่อรวยเลยฮะ ทำมาค้าขายป้องกันภัยให้โชคลาภเหมือนกันหมดเลย ฉะนั้นอนาคตแพงแน่นะครับถ้าสนใจก็รีบติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร อันนี้เป็นเนื้อฝาบาทนะครับผมสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม นะครับให้ด้วยนะครับผม และท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ